สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางครับ วันนี้ครับเป็นข่าวมาจากฟากฝั่งของอิสราเอลถึงสถานการณ์การปะทะกันที่เกิดขึ้นรวมถึงความเคลื่อนไหวในเยเมนของสหรัฐนะครับ โดยสื่อของทางอิสราเอลเขาได้มีการรายงานว่ามีการโจมตีด้วยขีปนาวุธจากกลุ่มกองกำลังฮูตีซึ่งมีการยิงมาจากเยเมน โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ นะครับได้ทำการสกัดกั้นขีปนาวุธจากเยเมนในช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นของอิสราเอล ซึ่งหลังจากที่ทางอิสราเอลนะครับตรวจพบขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีนั้น ก็ได้มีเสียงไซเรนแจ้งเตือนไปยังพื้นที่ของเบียเชบา และก็เนเกฟนอกจากนี้ครับกองกำลังของ ไอ ดี เอฟ ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมออกมาว่าขีปนาวุธของทางกลุ่มฮูตีนั้นถูกสกัดกั้นตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่ดินแดนของอิสราเอล โดยก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะมีการยิงขีปนาวุธเข้าใส่อิสราเอลนะครับมีการรายงานว่าทางสหรัฐได้ทำการโจมตีเป้าหมายทางอากาศครับในหลายพื้นที่ของเยเมน มีการรายงานนะครับการโจมตีเป้าหมายในซานา และก็เขตใกล้เคียงของเยเมนไม่นานครับก่อนที่จะมีขีปนาวุธยิงจากเยเมนเข้าใส่อิสราเอล กองทัพสหรัฐนะครับได้ทำการโจมตีทางอากาศในพื้นที่ของซานา และก็เขตใกล้เคียงอื่นๆ ซึ่งหลักๆครับเป็นเขตควบคุมของกลุ่มฮูตี โดยมีการรายงานครับการโจมตีทางอากาศจำนวน ห้า ครั้งในเขตของซานา โดยสื่ออันมานา ซึ่งเป็นสื่อที่สังกัดของกลุ่มอิชบุลเลาะห์เนี่ยได้มีการรายงานการโจมตีในครั้งนี้นะครับว่ามี ห้า ครั้ง นอกจากนี้ครับจะมีการรายงานการโจมตีเพิ่มเติมของสหรัฐอีก เจ็ด ครั้งในเขตของเม็ดกัน โดยกองทัพสหรัฐนะครับทำการโจมตีในหลายเมือง ไม่ว่าจะเป็นโฮเดดา อันมาวิท ซาดา นอกจากนี้เขาจะมีรายงานเพิ่มเติมออกมาว่าทางสหรัฐได้เข้าโจมตีค่ายฝึกอบรมของกลุ่มฮูตีในอันมะวาฮิดและก็ซานา โดยสำนักข่าวฮาดาร์ของซาอุดิอาระเบียนะครับได้มีการอ้างแหล่งข่าวว่าการโจมตีของสหรัฐเข้าใส่ค่ายฝึกอบรมของกลุ่มฮูตีนั้นส่งผลครับให้มีผู้บาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตหลายสิบราย อย่างไรก็ตามครับการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยทางกลุ่มฮูตียังไม่ยืนยัน เราจะเห็นว่ากิจกรรมทางทหารของสหรัฐนะครับในเยเมนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น และสหรัฐพยายามโจมตีทางอากาศเพื่อสร้างความเหนือกว่าในน่านฟ้าของเยเมน ตอนนี้นะครับทางสหรัฐเนี่ยเน้นโจมตีทางอากาศในเยเมนค่อนข้างหนัก เพื่อที่จะมีการขับเคลื่อนครับเข้าสู่ระยะที่สองของปฏิบัติการของสหรัฐในเยเมน สถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยก็ยังคงตึงเครียดอยู่นะครับ มีการโจมตีทางอากาศของสหรัฐ และมีการตอบโต้จากทางกลุ่มฮูตี มีการยิงขีปนาวุธเข้าใส่อิสราเอล แต่ทางอิสราเอลเนี่ยสามารถสกัดกันได้ โดยข่าวต่อมาครับมีการรายงานนะครับว่า เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นในเมืองบันดาอับบาสของอิหร่านครับซึ่งอยู่ใกล้กับฐานทัพเรือของ ไอ อาร์ จี ซี โดยสำนักข่าวกึ่งทางการทัสนิมนะครับได้มีการรายงานเมื่อวันเสาร์นี้ว่าเกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นที่ท่าเรือชาฮิดรายีในเมืองบันดาอับบาสซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอิหร่านการระเบิดในครั้งนี้นะครับส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยหก รายและทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาปัจจุบันครับยังไม่มีการอัปเดตออกมาว่ามีผู้เสียชีวิตหรือไม่มีรายงานว่าเหตุระเบิดดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นใกล้กับฐานกองทัพเรือของกองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทางอิสราเอลเนี่ยออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดดังกล่าวโดยเหตุระเบิดในครั้งนี้ครับเกิดจากการระเบิดของตู้คอนเทนเนอร์หลายตู้ที่เก็บไว้บริเวณท่าเรือของชาฮิดรายีนอกจากนี้ครับสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยได้มีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของทางอิหร่านนะครับพยายามดับไฟอยู่โดยเหตุการณ์การระเบิดในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นท่ามกลางการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์กับวอชิงตันหลังจากที่มีการแสดงความกังวลว่าทางเตหะรานหรือว่าอิหร่านเนี่ยกำลังเสริมสมรรถนะยูเรเนียมอย่างผิดกฎหมายจนมีศักยภาพที่จะผลิตเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้นับตั้งแต่ที่กลุ่มฮามาสนะครับบุกเข้าอิสราเอลและทางอิสราเอลเนี่ยประกาศรุกเข้าไปในฉนวนกาซาในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากช่วงนั้นครับทางอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยก็ได้มีการเปิดฉากโจมตีกันโดยตรงโดยทางอิหร่านนะครับเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนและมีความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงนะครับแม้ว่าจะมีการเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่านถึงเรื่องของนิวเคลียร์เนี่ยดูเหมือนว่าทรัมป์นะครับก็พยายามเบรกอิสราเอลในการโจมตีอิหร่านอยู่แต่ดูเหมือนว่าทรัมป์เนี่ยไม่ได้สั่งห้ามว่าห้ามโจมตีเหมือนพูดกักกักเอาไว้ยังไม่มีการสรุปแน่ชัดนะครับว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในท่าเรือชาฮิดรายีในครั้งนี้เนี่ยเป็นฝีมือของอิสราเอลจริงหรือไม่หรือเกิดจากความผิดพลาดอะไรบางอย่างของท่าเรือหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นฝีมือของคนอื่นซึ่งยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดออกมานะครับสำหรับเหตุการณ์นี้นี่ก็เป็นข่าวนำเสนอครับขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ